724 และดลใจขอเสนอ checklist ก่อนเข้าอบรม Microsite สมาชิก 724 Affiliate ที่ยังไม่หมดอายุ สามารถลงทะเบียนขอรับ Microsite ได้ฟรี หากใครหมดอายุสามารถต่ออายุสมาชิก Affiliate ได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นครับ ขั้นตอนการลงทะเบียน Microsite ทำได้ดังนี้ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ 724.co.th คลิกปุ่มสำหรับนายหน้าแล้วล็อกอินเข้าสู่ระบบตัวแทน Affiliate จากนั้นคลิกไปที่ปุ่มสำหรับตัวแทน และกดปุ่มลงทะเบียนเปิดใช้งานเว็บไซต์ครับ สมาชิกจะพบหน้าลงทะเบียน Microsite โดยให้กรอกรายละเอียด subdomain โดยที่ subdomain จะลงท้ายด้วย .724friends.com สมาชิกสามารถตรวจสอบชื่อที่ใช้งานได้ หากชื่อซ้ำจะไม่สามารถใช้งานได้ครับ พิมพ์ชื่อที่ต้องการ กดปุ่มตรวจสอบ จากนั้นพิมพ์สโลแกนของ Microsite ของสมาชิกลงไปครับ รายละเอียดด้านล่างจะเป็นรายละเอียดส่วนตัวของสมาชิก และเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ลิงก์ Microsite จะถูกส่งไปที่อีเมลที่ปรากฏอยู่ในหน้านี้ครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อย คลิกปุ่มลงทะเบียน เพียงเท่านี้สมาชิกก็ลงทะเบียนเปิดใช้งาน Microsite เรียบร้อยครับ ระบบจะส่งลิงก์สำหรับสร้างรหัสไปยังอีเมลของท่าน หากไม่ได้รับอีเมล ให้ท่านดูที่ถังขยะ junk mail หรือหากไม่พบอีเมล กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ LINE @724training ครับ สมาชิกสามารถตรวจสอบลิงก์ของ Microsite ที่ส่งไปให้ทางอีเมลของท่าน ในอีเมล ข้อมูลจะประกอบไปด้วยชื่อผู้ใช้และลิงก์ในการตั้งค่ารหัสผ่านครับ คลิกลิงก์ได้เลย จากนั้นสมาชิกสามารถเปลี่ยนแปลงรหัสผ่าน และสามารถดูรายละเอียดการตั้งรหัสผ่านด้านล่าง หลังจากได้รหัสผ่านที่ต้องการแล้ว กดปุ่มล้างค่ารหัสผ่านครับ จากนั้นทดลองเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านใหม่ที่ตั้งไว้ เพียงเท่านี้สมาชิกก็ตั้งรหัสผ่านเพื่อเข้าแก้ไข Microsite ได้แล้วครับ สิ่งที่ใช้ในวันอบรม Microsite ประกอบไปด้วย 1. เตรียมโน้ตบุ๊กจะเป็น Windows หรือ Mac ก็ได้ เพราะการเรียนการสอนต้องใช้โน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับ 2. Username และ Password ที่ได้จากการลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยแล้ว 3. เตรียมรูปสวยๆ สร้างความโดดเด่นตามไซต์ที่ระบุได้เลย แล้วมาพบกันในวันอบรม Microsite ของ 724 และดลใจนะครับ